ไม่น่าเชื่อไม่น่าใช่
เป็นไงล่ะ
เพิ่งขึ้น
เพิ่งขึ้นเหมือนกัน เห็นนะว่ามาแอบดู
ก็เพิ่ง ใช่ก็ดูเฉยๆแล้วก็เอ๊ะอยู่ไม่ทนไม่ไหวก็ขึ้นเนี่ยเพิ่งขึ้นได้8 นาทีมัน duration 8 นาที
นี่
เอ๊ดูเลชั่นเขาอินเตอร์นะ
เขามีหลักฐานมาไปกำกับนะแปลว่าเขาแบบเขาเพิ่งขึ้นจริง
เขาขิงนะ
อุ้ม อุ้มได้กี่ร้อยแล้วได้300แล้วร้องเพลงไปรอบแล้วได้เท่าไหร่
นี่
อือ
ป๊าป๊าเป็นด้อมลูกคุณหนูแล้วนี่รู้ด้วยนะว่า300ร้องเพลง
รู้หมดอะรู้ไม่มีอะไรที่โลกนี้คุณณวัฒน์จะไม่รู้
นี่ อุ๊ย
เร็วรู้หมดแหละชาลอตก็รู้
จะ 400แล้วอีก4ออเดอร์
อืม
รู้อะไรคะบอส
ร้อง
รู้อะไร
ไม่ร้องเพลงแล้ว300มานานมากแล้วเพิ่งได้400บ้าเหรอ
โอ้โห
โอ้ย 50ออเดอร์อะ
ชาลอตเนี่ยตอน ชาลอตตอนนี้ร้อยเท่าไหร่110แล้ว
50เองแฟนคลับบอกว่าคิดถึงคิดถึงแต่พอหนูขึ้นก็ไม่ซื้อเลย
โอ้ยอุดหนุนหน่อยเร็วใครที่อยู่กับผมตอนนี้เนี่ยมีประมาณ1,000คนเองเร็ว
เออ นี่
นี่
เร็วกดกด
ใคร
น้ำหอม 179 บาท
ใครที่อยู่กับหนู 9,000 9,000กว่าคนช่วยซื้อหน่อย
อุ้ย 9,000 กว่าคน
เออใครที่อยู่กับอุ้ม7,700คนช่วยกันกดหน่อย
อยู่กับผม1,100คนปรากฏว่าไม่มีใครสนใจซื้อเลยตอนนี้ดูแต่ดาราสาวหมด
อุ้ยเป็นดาราสาวอ่ะ
ว้าย
อย่าให้เสียหน้า
อุ้ยใช่สิเขาจะมีซีรีส์นี่นา
ทุกคนที่อยู่กับผมอย่าให้เสียหน้าอายเขา9
เออ
นาทีผ่านไปแล้วยังได้
แต่ถ้าใครไม่อยากเสียหน้ากดเลยตอนนี้ที่มาร์กหน้าครีมกันแดดที่ทาใต้ตาเป็นไง
อืม
ดัน
เร็ว
ใครก็ได้ไป
เข้า
เร็วน้ำหอม
ซื้อของบอสหน่อยอยากเห็นบอสณวัฒน์ เขาเรียกว่า
อืมอืม อะไร
President of Miss Grand ใส่ปาเต๊ะเรือละ5 ล้าน
โอ้โหยังไม่ได้ห่างไกลมากได้ครึ่งเดือน
อยากเห็น อยากเห็นแบบให้เป็นบุญตามากๆว่าเรือละ5 ล้านนี่มันขนาดไหน
โอ้โอโอแขนโล่งโอรูปแขนรอเลย
โอ้โห
ตอนนี้ได้แค่สายฮะตัวเรือนยังไม่ได้เลยฮะหัว
โอ้
ตัวเรือนยังไม่ได้ได้แต่สายฮะ ทุกคนอยู่กับผมไม่ซื้อของ
อยากเห็นมาก
หนูก็มีความฝันนะอยากใส่คาซิโอสักเรือน
แล้วอะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมไม่ซื้อแล้วจบเลยเงียบกิ๊บ
ซื้อเร็วไปซื้อบอสไปซื้อของบอส
เร็วช่วยกันกดหน่อย
เร็วเร็ว เร็วเร็วขอน้ำหอมคนละขวด
ทุกคนช่วยกันกดหน่อย
บอสให้โปรทุก
เบฟซื้อให้บอส
บอสให้โปรบ่อยมากทุกคนเพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อวันไหนอยากได้แล้วไม่มีโปรอย่ามาร้องไห้นะ
เออ
อืมพรุ่งนี้คอนเสิร์ตนะ tomorrow who want to buy ticket you can go there start from 5 p.m. you can buy ticket at the stadium yeah
Buy ticket at 5
ใช่
เร็วๆไปกดสก้าก่อนเพิ่งได้หนึ่งออเดอร์เพิ่มมา
เออ มากดตะกร้าเร็ว
1,300 คนดู
มากดตะกร้าให้มันแล้วๆไปซะทุกคน
อืม
มาทำถึงกันเถอะ
ชำระด้วยนะ ปลายทางด้วย
นี่มาแล้วใช่
เร็วเร็ว เร็ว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 
เออเร็ว
รอคนเดียวค่ะ
ๆโอ้ย 400แล้ว
อุ๊ยทำไมเยอะจังอ่ะ
อุ้มทำไมเยอะจัง
โหก็ร้อง
โอ้โหเพิ่งเพิ่มมา 10 ออเดอร์
เพลงจนคอแห้งเลยอ่ะ
ทุกคนที่อยู่กับผมนะสั่งน้ำหอมคนละหนึ่งเร็วๆ
ยังไงล่ะ อ่ะเอาอย่างนี้ถ้าบอสขายได้100
เร็วๆ
ออเดอร์บอสต้องร้องเพลงบอสต้องทำกลยุทธ์
ไม่มีทาง 100 ออเดอร์
ไม่ได
ไม่มีทางสภาพนี้
้
ใครก็ได้ใครที่อยู่กับหนู9,600คนไปช่วยซื้อบอสถึง100หน่อยหนูไม่เอายอดก็ได้วันนี้หนูอยากได้ยินบอสร้องเพลงก่อนนอน
ไม่มี ไม่เอาไม่ ต้อง ไปซื้
เออ
อที่หนูไปซื้อที่หนู
ไม่ได้นะทุกคนช่วยกันเร็ว
ไม่ หนูได้ค่าบ้านหนูแล้วเดือนนี้ไม่เป็นไรหนูเริ่มเดือนหน้าใหม่ไปหาบอสก่อน
ไม่มีหรอกเขาไม่มาหรอก
ๆเออ เร็วๆ
เขาไม่
ทุกคนช่วย
ไปหน่อยเร็ว
มาหรอก
กันกดเป็นบุญหูเรามากนะไม่ต้องซื้อบัตรคอนเสิร์ตแต่เราจะได้ฟังบอสณวัฒน์ร้องเพลงวันนี้
โอ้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  ไม่ต้องอวยหนักหรอกเงียบกึ๊บเหมือนป่าช้าเลยเงียบกึ๊บ บอสโดนแกงแล้วนี่ไงเขาบอกโดนหลอกนี่ไงโดนแกงเนี่ยเขาบอกโดนแกงหนักมาก
ไม่แกงเขาบอกให้บอสร้องเพลงฝาก
เมื่อกี้พี่อุ้มแกล้งบอสค่ะ
อืม ทุกคน
น้ำหอมสีไหนหอม
อยู่ที่ใคร
กิ
ทุกสี
ก็ไปซื้อที่คนนั้นเร็วๆ
ตซี่ ปิตซี่หอมแต่บอสชอบกู๊ดเวย์
ใช่ชอบกุดเหวนี่ไง
กูดเวย์มันยูนิเซ็กอะ
พูดแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าโกหกตายหาแหวนหล่นกระเด็นอีกโอ้ยชีวิตต้องลำบากเลย
โอ้ย
แหวนเพชรอันน้อยนิดหล่นกระเด็นลงพื้นแล้วเข้าไปใต้ตู้ด้วย
อุ้ย เราต้องเอามาโชว์แล้วแหละ
แหวนเพชรอันน้อยนิดว่านะ
ก็ใส่ติดมือไงเดี๋ยวจะบอกว่าไม่จริงนะในกระเป๋าเนี่ย
นี่
นี่กูดเวย์
นี่
หล่นอีกหยิบอะไรก็หล่น
เออเออเออ
นี่กูดเวย์
อุ้ยตายแล้วยังไม่มีแหวนใส่กับเขาเลย
แล้วก็ที่ฮอเนี่ย อากาศไม่ดีเลยต้องมีที่พ่นจมูกตลอด แล้วก็ไปเด่นพอฟอส
ช่วง What in my bag
เนี่ยได้เนี่ยชีวิตมีอยู่แค่เนี้ยไม่มีอะไร หมดเกลี้ยงแล้วก็มีกู๊ดเวย์ทุกคนไปสั่งกู๊ดเวย์ที่ผมหน่อยเร็วๆ
ไปซื้อน้ำหอมที่บอสซื้อชาเขียวที่หนูแล้วก็ไปซื้อเสื้อที่พี่อุ้ม
เออเร็วคนละหน่อย จบ
เร็วๆตอนนี้น้ำหอมเหลือ179 บาท
179ส่งฟรีด้วยนะจะบอกก่อน
30 ml ใช้ได้นานมากเนี่ยขวดเนี้ยใช้มาประมาณ3 เดือนแล้วเพิ่งแหว่งไปแค่เนี้ย อันนี้คือขวดติดกระเป๋านะคือเอากล่องออก
ใช่ใช้จริง
แล้วก็โยน
ตั้งแต่ที่งานเราไปนครสวรรค์บอสก็ใช้
เพราะอะไรรู้ป่ะ
แต่ถ้าเป็นอุ้มกับชาลอตก็คือฉีดวันละขวด
อัน ไม้บ้าขี่เจ็บไปทำไมเยอะแยะอันนี้คืออันที่ไปนครสวรรค์แล้วก่อนนครสวรรค์นี่
ฉีดเยอะจริง
ฉีดนิดเดียวเองเวลาฉีดอ่ะไม่ต้องฉีดเยอะหรอกฉีดแล้วก็ ผ่านๆโอเค
ไม่ได้
แล้วถ้าตอน
ไม่ได้บอยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องฉีดน้ำหอมใครเขาฉีดแบบนั้น
ไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่ก็
ไม่ได้
ต้องฉีดเยอะ
ฉีดแค่นี้เอง ก็ฉีดอย่างเงี้ย
โอ้เออเอ้ย
ๆเออ
ไม่แล้วก็เดินผ่านหน่อยๆมันก็จะหอมทั้งตัว
ไม่ได้ถ้าฉีดน้อยแล้วราศีไม่จับมันต้องแบบ
มันต้อง
โอ้ยไม่เอาน้ำหอมไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะหรอกเดี๋ยวมันติดเสื้อผ้าเยอะเกิน
ฉีดเยอะๆจะได้หมดไวๆจะได้มาซื้อ
ไปกดเร็วๆกูดเวย์
ฉีดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองแป๊บนึงนะคะเหมือนมีคนมา
อีก
แล้วก็อันนี้ไม่ต้องเติมระหว่างวันแต่ว่าถ้าเกิดเราไปที่สกปรกมากๆเช่นไปนั่งกินข้าวริมถนนเหงื่อเยอะๆหรือมีแม่ค้าปิ้งไก่แล้วผ่านมาโดนอะไรเงี้ยเราก็เติมนิดนึง
ไม่ได้ใส่กางเกง
เพื่อ
พกใส่กระเป๋าได้อย่างง่ายดาย
ความชัวร์ เนี่ยก็มันมีจริงๆอ่ะ วิถีชีวิตไม่มีอะไรเยอะ มีน้ำหอมหนึ่ง
เท่าไหร่คะน้ำหอม179ค่ะ
มีลิปมันของชาวบ้านหนึ่ง
โอเค
มีที่พ่นจมูกหนึ่ง มี dental floss
ถ้าใครจะ ซื้อของใครจะซื้อของให้บอสแนะนำให้ซื้อ
หนึ่ง
power bank
แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ดีออหนึ่ง
อุ๊ยดีออนนะ
โอ้ย อยากใช้กระเป๋าตังค์ดีออบ้างจัง
โอ้พอเงียบไปก่อนอุ้มเงียบสนิทหุบ
อะไรเนี่ย
มีแค่นี้
โอ้โห
แล้วก็มีลูกอมหนึ่งนี่พอดีลูกอมหยิบออกมาไว้ข้างนอกแล้ว
เป็นไงช่วง What in my bag
หมด แล้วก็บลูทูธอีกหนึ่งในกรณีจำเป็นเนี่ยมีแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย
เออเออเออ
หมดจบ
เออเออเออ
เร็วๆพอกู๊ดเวย์คนละหนึ่งใครไม่ซื้อคือตายบอกเลย169 บาท30 ml ความเข้มข้น 30% ถ้าใครแบบ
ตาย
ไม่ต้องพกแบบซอดซอดสอดสอดอย่างเงี้ยนะก็ไปเป็นกล่องอย่างนี้ก็ได้นะมันสวยดี
นี่
ก็
นี่มันโชว์ดีด้วยกัน
แต่ว่าอันนี้มันเกะกะไม่ชอบอย่างเงี้ย
ทุกคนกลิ่นอันนี้หอม Good Way เท่านั้นที่ Knock Everything ค่ะ
เราจะบอกความลับ
กิซซี่ค่ะ
เราจะบอกความลับให้นะมี
Good Way
ครีมไผ่หลิวนะเอาเก็บไว้ทาอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นั่น
เขาออกมาทั้งโรงงานปะ
เออ คือในกระเป๋าอะกระเป๋าเดินทางที่โหลดมาที่มีแต่สินค้า MGI Shop นะ
กระเป๋าบอสเล็กมากนะแต่บอสใส่ทุก อย่าง
คือไม่ได้เอาอะไรมาเลยแน่เอามาแล้วอุ้ย
ไม่ครีมไผ่หลิวเนี่ย มันโคตรเยอะเลย30 ml ใช้ทาอะไรรู้ไหมพูดตรงๆนะไม่ต้องด่ากันนะใช้ทาแขนทาขาแทนโลชั่น
รักแร้ รักแร้ได้
ไม่ น้อยๆอย่าเยอะ แล้วก็นี่เลยฝาบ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 หลังอาบน้ำเสร็จฝาบฝาบ <laughs> บอกให้ผิวโคตรเนียนเลยและขาวทั้งตัวเลยอ่ะ ก็ม
บัอสหนูอายคน
นมีโปรโมชั่น มันมีโปรโมชั่นอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยว ช่วงเนี้ยเดี๋ยวจะข้ามเที่ยงคืนมาเหลือ300กว่าบาท
เอาล่ะคืนนี้เท่านั้นเร็ว
จริงๆ คือ
เออเท่านั้นนะ
body lotion ก็ใช้แต่ถ้าเกิดต้องการเร่งให้แบบผิวมือผิวขาผิวตัวมันขาวนะใช้ตัวนี้เลย
อ่า
ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้ทาหน้าพูดตรงๆเพราะว่าใช้ทาหน้าใช้นางงามเพราะว่าไม่ต้องการหน้าขาวมันขาวมากอยู่แล้ว
อะไร
ๆบอสหน้าถ้าใครเห็นบอสจะรู้ว่าบอสหน้าตึงมากเพราะบอสใช้
ต้องการตัวขาว ใช่
ใช่
ของ
ต้องการหน้าขาวต้องการผิวแขนขาวก็เลยทาตัวนี้
ฟาบฟาบ ตอนนี้ทุกคนกำลังเซลกันเรื่องทาฟาบฟาบอยู่
เอา
อยากให้บอสทำ NPC
ไม่เอาก็คืออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวให้แห้ง
ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้ง
ทาหน้าด้วยนู่นนี่นั่นนางงามทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละสารพัดสิ่งเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะแบบโลชั่นก่อนหนึ่งปั๊ม ก็ทาแบบพอหนืดๆแล้วก็อีกนิดหนึ่งปั๊มแล้วก็ทาทับ
เออ
โอ้โหสว่างทั้งวัน
แต่โลชั่นหอมจริง พูดเลย
ของจริงนะน้อง
กลิ่นกิซซี่เท่านั้นที่อยู่ในดวงใจ
ทุกคน
ไม่กูดเวย์เท่านั้น
ข้าพเจ้า
กูดเวย์ผมชอบกูดเวย์อันนี้พูดตรงๆนะแล้วก็กริซซี่ชอบสองอันคือถ้ากริซซี่มันจะแบบ
สองเสียงจบ
double อ่ะกูดเวย์มันจะแบบเท่ๆแมนแมนแบบผู้หญิงก็ใช้ได้แต่ถ้ากริซซี่มันจะ กลิ่นลาตินนิดๆน่ะกลิ่นแบบ sport sport เหมือนพวกบราซิลอ่ะเออประมาณนั้น กลิ่นจะเป็นลาตินลาตินเออ
เขาบอกว่าบอสไม่เอาอะไรทั้งนั้นจะขายของ
มันจะเป็น sun มันจะเป็น sun and sand อ่ะเออประมาณนั้นนะประเภทปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดๆถ้าเป็นกริซซี่นะ
ตะกร้าไม่ได้หายนะทุกคนยังกดได้อยู่เร็ว
บอสช่วยสน บอสช่วยสนใจกระเป๋าหนูหน่อย
กระเป๋าอะไรเออ
เออเนี่ยบอส
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าเปิด
บอสบอส
ไม่ได้เปิดจะให้ดูว่าไปช้อปปิ้งมา
บอสบอส
มันแบรนด์อะไรอ่ะมันไม่เห็นจริงๆชาแนลเหรอ
เออ
มันแบรนด์อะไรบอสบอก oh my god บอสมัน
มันไม่เห็น
มองไม่
จิ้ม
ไงไม่เห็นตราซีซีควายอ่ะ
เห็น อ๋อซีซีก็ชาแนลก็ถูกแล้วไง
ก็ชาแนลไงบอส
ก็พูดไปจะว่าชาแนลก็พูดถูกแล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าจำหนังมันได้ โอ้
เออ
เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสวยสวยสวย cap เลย
นะ <laughs>
<laughs> cap ก่อนเออสวย
โอ้ยเนาะ
ลูกแม่
ซื้อที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะช็อปข้าง
อ๋อแต่ในโรงแรม
เลิศมาก
ตัวดูด ตัวดูดซับที่เนี่ย คนเสียเงินไปเยอะหลายคนเลย
ๆจริง ไม่อยากอยู่แล้ว
น่ากลัวมากน่ากลัวมากที่เนี่ยใจต้องแข็งเลยอ่ะเวลาเดินลงกำลังจะไปขึ้นรถบัสอ่ะ
โรงแรมที่เราอยู่มีช็อปชาแนล มีช็อปแบรนด์เนมค่อนข้างเยอะ
แต่บอสชอบซีลีน
ใช่
ใช่ใช่ก็ใส่ได้หลุยส์วีตองก็ใส่ได้อืมกุชชี่ก็ได้นิดนึง
หนูอยากรู้ว่าทำไมบอสถึงชอบซีรีน
ซีรีนมันเบาแล้วก็เนื้อผ้ามันไม่เกินจริงมันใส่สำหรับประเทศเมืองร้อนได้
บอสถ้าสมมติ
แต่ว่า
อ่ะเอาอย่างนี้บอสมีซีรีนสิเสื้อซีรีนกี่ตัว
ว่า ถ้ายิบแซงเข้า
ได้
ถ้ายิบ
เยอะ
แซงเข้าหนูได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้หลุยส์วีตองอ่ะ
เข้าค่ะ หล่อนเข้าค่ะหล่อนเข้าไปซื้อ
หลุย เข้าไปซื้อ <laughs> ไม่ได้เขาเข้ามาจ้าง
ใช่ซีรีนหล่อนก็เข้าหล่อนเข้าไปซื้อบอสรู้ไหมว่ามันไม่ใช่ซื้อคนเดียวมันป้ายยาหนูเหมือนแบบว่า
อืม
เหมือนมันมีส่วนได้ส่วนเสียกับเซลล์คนนั้น
กับบริษัทเขา
ไม่แต่ถ้ายิบแซงเข้าบอสรับใช่ไหม
เออ รับสิแหมทำไมไม่รับล่ะลดค่าตัวให้10%ด้วยบอกเขาฝากบอกเขาด้วย
เอาจริงๆนะ ป๊าป๊าเหมือนเป็น iconic ของซีรีนแล้วอะ
รอเลยเดี๋ยวเขาทักไป
ซีลีนซีลีนตอนแรกก็เฉย
คือเสื้อยืดซีรีนเวลาเห็นใครใส่คือหน้า